สวัสดีค่ะท่านผู้ชม บัตรประจำตัวประชาชน เป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้กับบุคคลที่มีสัญชาติไทย เพื่อพิสูจน์ทราบและยืนยันตัวบุคคล รวมถึงแหล่งที่อยู่อาศัย ซึ่งบัตรประจำตัวประชาชนไทยมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และได้มีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมตามยุคสมัย ซึ่งในปัจจุบันมีด้วยกันทั้งหมด 5 รุ่น รายการทางไกลใกล้ความรู้ในวันนี้ จะขอนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบ ถึงวิวัฒนาการของบัตรประจำตัวประชาชนไทยในแต่ละรุ่นค่ะ
ต้นกำเนิดของบัตรประจำตัวประชาชนไทย เริ่มจากการออกเป็นหนังสือเดินทางสำหรับราษฎรตามพระราชบัญญัติปกครองท้องที่พุทธศักราช 2475 ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ได้ตราพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนพุทธศักราช 2486 ขึ้นมาบังคับใช้เป็นการเฉพาะเป็นครั้งแรก เนื่องจากบัตรรุ่นแรกมีขนาดใหญ่ไม่สะดวกในการพกพาจึงออกพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนพุทธศักราช 2505 บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2506 และได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ที่ต้องมีบัตรไว้ชัดเจนว่าต้องมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์และไม่เกิน 70 ปีบริบูรณ์ ต่อมาในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี ได้ตราพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนพุทธศักราช 2526 ขึ้นมาบังคับใช้แทน จึงเป็นบัตรประชาชนรุ่นที่ 2 ขนาดของบัตรพกพาติดตัวได้สะดวกสำหรับบัตรรุ่นที่ 3 ได้พัฒนาลักษณะและรูปแบบบัตรให้ทันสมัยขึ้น รูปถ่ายผู้ถือบัตรเป็นรูปสีธรรมชาติ และมีเลข 13 ตัวบนบัตร บัตรรุ่นที่ 4 มีลักษณะคล้ายบัตรเครดิต โดยมีแถบแม่เหล็กบันทึกข้อมูลเจ้าของบัตร ระบุหมู่โลหิตลงบนบัตร บัตรรุ่นนี้เริ่มทยอยใช้เป็นครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 ส่วนบัตรรุ่นที่ 5 ที่ใช้ในปัจจุบันที่เรียกว่าสมาร์ทการ์ด ทำด้วยพลาสติกชนิดพิเศษ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษกำกับในส่วนที่เป็นสาระสำคัญ บัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดจะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกยิ่งขึ้น เพราะสามารถใช้บัตรเพียงใบเดียวขอรับบริการจากหน่วยงานในภาครัฐได้ทุกแห่ง โดยไม่ต้องพกพาสมุดทะเบียนบ้านหรือเอกสารอื่น
ค่ะ ในอนาคต ถ้าเราสามารถพัฒนาการเก็บข้อมูลสำคัญต่างๆ ให้อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียว ก็จะช่วยลดขั้นตอน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้รวดเร็วยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นสาระน่ารู้จากรายการทางไกลใกล้ความรู้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มสท.เสริมสร้างการเรียนรู้สู่สังคมอุดมปัญญา